สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Patitta Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ จะมีเรื่องอะไรบ้างเนาะ เรามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสามกองนะคะ กองแรกจะเป็นหิน Angelite นะ กองที่สองนะคะ Aurora Quartz กองที่สามนะคะ Rose Quartz โอเค ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ สามารถคลิก time stamp ของคุณได้ทางด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าใครที่สนใจจะทำสมาธิกับเราก่อน เราไปทำสมาธิพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มแรกนะคะ หิน Angelite โอเค เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ มีเรื่องอะไรบ้างเนาะ มาดูเป็นกำลังใจนะคะ อย่างไรก็ตามชีวิตคุณคุณมีสิทธิ์เลือกได้ค่ะ โอเค ใบแรกนะคะ Tsunami Wake Up Call มา ใบแรกมาก็เจอคลื่นยักษ์สึนามิเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะ Wake Up Call เนี่ย อารมณ์ประมาณว่า คุณจะต้องอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ที่บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่ามันท้าทายมากเลยนะ มันท้าทายมากเลย ที่คุณจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้แบบนี้นะคะ แต่เมื่อหลังจากที่คุณพ้นสถานการณ์นี้ได้แล้วนะคะ คุณฝ่าฟันมาได้แล้วเนี่ย คุณจะมีความเข้าใจอะไรบางอย่างได้มากขึ้น ได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะ คือถ้าหากว่าไม่เกิดเหตุการณ์เนี้ย คุณจะไม่เข้าใจในระดับที่มันลึกขนาดนี้นะคะ เพราะงั้นขอให้คุณมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกำลังเผชิญอยู่นะคะ มันเป็นบททดสอบนะ บททดสอบกับชีวิตคุณ ให้คุณได้มีความเก่ง ความแกร่ง ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค กำลังจะได้ level up นะคะ บอกแบบนี้ดีกว่านะ เลื่อนขั้นในระดับจิตวิญญาณนะคะ level up นะ อันนี้มี มีพระจันทร์เต็มดวงนะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ในช่วงพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยอาจจะมีความสำคัญอะไรบางอย่างสำหรับเพื่อนๆในกลุ่มนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูใบถัดๆไปกันนะจ๊ะ Page of Cups อ่า Page of Cups ทีนี้ บางคนเนี่ย อาจจะ มีใครเอา เรื่องอะไรบางอย่างที่มันดีๆนะคะ อาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะ มาให้คุณได้รับรู้นะคะ มาแจ้งข่าวดีให้คุณได้รับฟัง หรือว่าอาจจะเป็นบริวารลูกหลานอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนแบบรุ่นน้องนะ แบบเอาของเล็กๆน้อยๆมาให้ก็เป็นไปได้นะ ของขวัญอะไรน่ารักมุ้งมิ้งก็แล้วแต่นะคะ สถานการณ์ของแต่ละคนเนาะ หรือถ้ามันไม่ใช่คนอื่น ก็จะเป็นตัวคนเองที่รู้สึกว่า มี มีกำลังใจ เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ จากแต่ก่อนนะ แต่ยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังเหมือนเป็นเด็กยังใหม่ในเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ ยังใหม่กับเรื่องนี้อยู่นะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะพูดได้ถึงเรื่องของความรักก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาทักเข้ามาคุยนะคะ ขอเบอร์หน่อยขอไลน์หน่อยอะไรแบบเนี้ย เออ ชื่ออะไรอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ก็เป็นไปได้ เออ ก็สำหรับคนที่แบบกำลังโสดอยู่นะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี เนาะ เออ มาทำ มี มีคนมา มาคุย แก้เหงานะคะ ทำความ ความรู้จักกันนะ ความรู้สึกดีๆ อะไรดีๆ เราก็รับไว้นะคะ เออ บางคนอาจจะได้ช่อดอกไม้ก็เป็นไปได้นะคะ บางคนอาจจะได้แบบซื้อทิชชู่หรอ <laughs> ทำไมทิชชู่ต้องหมดด้วยอ่ะ เออ มันมีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ ทิชชู่ก็จะหมดนะคะ เออ <laughs> โอเค หรือว่ามันอาจจะแบบแปลว่าเรากำลังจะพ้นทุกข์แล้วอะไรแบบเนี้ย เออ <laughs> ก็เป็นได้นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ The Empress นะ The Empress มหาราชินีนะคะ โอเค คุณจะได้อยู่ในจุดที่แบบ มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา จะรู้สึกดีกับสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ มองไปทางไหนก็รู้สึกแบบมันสบายใจ มันรู้สึกภูมิใจ ว่า ตัวฉันเองเนี่ย มีความสามารถมาก เก่งมาก ที่พาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้นะคะ ถ้าคุณยังไม่เคยชมตัวเองนะคะ ขอให้คุณลองชมตัวเองบ้างนะ ลองชมตัวเองบ้าง ลองบอกรักตัวเองบ้างนะคะ เป็นกำลังใจให้กับตัวเองบ้าง เนาะ เออ ถ้าเรามัวแต่ไปรอกำลังใจจากที่อื่นนะคะ เราก็เหมือน แบบเขาเรียกว่าอะไรต้องรออย่างเดียวอะนะ กำลังใจคุณสร้างได้เลยตอนนี้ด้วยตัวของคุณเอง ด้วยตัวคุณเองให้ตัวเองนะคะ นะ ไม่เสียหายอะไรเลยนะ มีความสุขมาก มันเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ เอ่อ สำหรับบางคนเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะมี อยากจะมีลูกนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ช่วงนี้แหละ ใกล้ๆนี้แหละนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน อ่ะ มี มี มีเลขคำว่า สี่ เดือนขึ้นมานะคะ <laughs> โอเค หนึ่งถึงสี่ เดือนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ มีความเป็นไปได้สูงเนาะที่จะมีเจ้าตัวเล็กนะคะ โอเค ดีมากเลยอะ ใบถัดมานะคะ Two of Swords นะ Two of Swords อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ ที่ คุณลังเลตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้จะไปทางไหนดีนะ จะทำยังไงดี หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกอยากจะหยุดอยู่กับที่ก่อนแบบ จะมี สมมุติว่าคุณเพิ่งจะผ่านสถานการณ์ที่มันค่อนข้างท้าทายมานะคะ คุณผ่านมันมาได้แล้ว แล้วมันรู้สึก แบบเหมือนคุณหมดแรงอะ่ะ คุณอยากจะพักผ่อน อยากจะชาร์จแบตก่อนนะคะ ไม่อยากจะตัดสินใจอะไรในตอนนี้ ไม่อยากจะคิดอะไรอีกต่อไปแล้วในตอนนี้นะคะ หรือว่ามีใครมาจีบคุณก็ยังรู้สึกว่าไม่อยากจะรับใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ รู้สึกอยากจะดูแลตัวเองให้ดีก่อน หรือว่าดูแล รับผิดชอบในสิ่งที่คุณต้องต้องทำเนี่ยให้ดีกว่านี้ก่อน ที่จะมีใครคนเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ เอ่อถ้าท่านรู้สึกแบบนั้นนะคะ ก็ขอให้คุณได้ใช้เวลาในการดูแลตัวเองแล้วก็พักผ่อนให้มากๆนะคะ อืม แต่แบบมันมันก็มีไพ่แบบอารมณ์แบบว่าอยู่ดีกินดีอะนะคะ The Empress เนาะ อยู่ดีกินดีมีความสุขอยู่นะ อ่า อันนี้หมายเลขสามสิบหกนะคะ Turn on your heart light Reflect on a time when you experience love โอ้โห อันนี้พูดถึงเรื่องความรักโดยตรงนะคะ เขาบอกว่า ไม่ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกแบบไหนนะคะ ขอให้คุณมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่คุณมีความรักนะ ไม่ว่าจะเป็นรักรูปแบบไหนนะคะ เป็นรักดีๆ ความรู้สึกดีๆ อบอุ่น มีความเมตตาให้แก่กันนะคะ มันรู้สึกยังไงนะ ขอให้คุณมองย้อนกลับไป คิดถึงช่วงเวลาดีๆนั้นนะคะ ให้แบบ เหมือนเปิดใจอะนะ หลายๆคนอาจจะอาจจะผิดหวังอะไรมาเยอะนะคะ อืม นั่นแหละ ไม่ว่าจะโดนคนหักหลังมานะ เป็นเรื่องของความรัก หรือว่าเป็นเรื่องของเพื่อนก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์เพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่เรียน อะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะเปิดใจ ไม่อยากจะ แสดงออกถึงความคิดความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองออกไปนะคะ เออ อะไรประมาณนี้เนาะ มันเหมือนแบบหัวใจของคุณแบบเหมือนปิดไฟอยู่แบบนี้ เขาบอกให้เปิดไฟหน่อย <laughs> เปิดไฟในหัวใจของคุณหน่อยนะคะ เออ เรารับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาเนาะ <coughs> คนดีๆ สถานการณ์ดีๆนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอจิบน้ำนิดนึง โอเค แล้วใบสุดท้ายนะคะ โอ้โห Wedding. Marriage is the union of two souls, joy in love, mutual respect, and commitment. It signifies a desire to deepen love over time. Your wedding day is a testament to your well-founded faith in love's power. Continually breathe life into that faith and love, dearest one. อันนี้นะคะ wedding อะ ถ้าตรงตัวเลยหลายๆคนก็อาจจะมีคนมาขอคุณแต่งงานนะคะ หรือว่ากำลัง plan ในการที่จะจัดงานแต่งนู่นนี่นั่นอยู่นะคะ เออ ก็เป็นไปได้ว่า energy ที่แบบว่ายังตัดสินใจไม่ถูกอาจจะเลือกชุดแต่งงานไม่ได้ หรือว่าจะเลือกว่า เออจะจัดเลยไหม หรือจะเลื่อนไปก่อน หรือว่าจะจัดที่ไหนดี จะชวนใครมาบ้างอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้ามัน มันยังไม่ใช่คุณนะ เขาบอกว่า ก็อาจจะเป็นการที่แบบ จริงๆคุณอาจจะเหมือนค้นพบตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ สำหรับบางคนนะ มันมีคำความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา หลังจากที่คุณผ่านสถานการณ์ที่ท้าทายมาเนี่ย คุณได้ค้นพบศักยภาพ ว่าคุณทำอะไรได้บ้าง ว่าที่แท้จริงแล้วคุณเป็นใครและคุณมี power มีพลังอำนาจ ที่จะเสกสร้างอะไรได้มากแค่ไหนนะคะ เออ คุณอาจจะรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น มากขึ้นนะ กลับมารักตัวเองมากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อันนี้มันเหมือนกับว่า เอ่อ พิธีแต่งงานนะคะ งานมงคลสมรสเนี่ย เป็นการที่ คนทั้งสองคนเนี่ย มารวม มารวมกันเนาะ เหมือนสองจิตวิญญาณมารวมกัน ในด้วยความรักนะคะ ให้ความรักนำทาง มีความ เคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ มี คอมมิตเมนต์ เนาะ จะ จะปฏิบัติต่อกันด้วย ด้วยความจริงใจอะไรประมาณนี้นะคะ เออ เหมือนเราแบบ ลงลึกในเรื่องของความรักนะคะ อยู่ด้วยกันไปตลอดอะไรประมาณเนี้ย หนึ่งเลยมันเหมือนเป็นการที่เราโชว์ความ ศรัทธาที่เรามีให้กับพลังงานแห่งความรักนะคะ พลังงานแห่งความรัก อันนี้คือแบบสูงสุดนะ ultimate สูงสุดละ ที่เราจะสามารถรู้สึกได้สัมผัสได้ มีความเชื่อความศรัทธาในความรัก เขาบอกว่าขอให้คุณศรัทธาต่อไปนะคะ หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่า บางทีเนี่ย heart chakra ของคุณนะคะจักระหัวใจเนี่ยเป็นสีเขียวเนาะ อาจจะบล็อกอยู่ก็ได้นะคะ อืม ก็เปิดใจเนาะ เปิดใจ รับคนดีๆ รับสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ในชีวิตของคุณที่จะทำให้คุณมีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งนะ กลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เออ ไม่ว่าจะเป็น ตัวเองหรือว่าคนอื่นนะ เปิดใจนะคะ เปิดใจรับสิ่งดีๆนะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าคุณกำลังผ่านสถานการณ์ที่มันท้าทายอยู่นะคะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ตรงนี้ให้กับคุณ คุณทำได้ คุณทำได้ คุณทำได้นะคะ บอกกับตัวเองทุกวันฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันทำได้ ถ้าหากมีเรื่องอะไรคุณสามารถที่จะ ขอพรนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขาช่วยคุณได้เนาะ ที่คุณนับถืออยู่นะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้นับถือใครเป็นพิเศษ ขอให้คุณขอกับจักรวาลก็ได้นะคะ หรือว่าขอกับ Spirit Guide ขอกับเทวดาประจำตัวอะไรแบบนี้นะคะ ให้คุณได้ผ่านสถานการณ์ไปได้ ให้คุณได้มีไอเดีย มีพลัง อะไรแบบนี้นะคะ โอเค Patitta ขอส่งพลังงานแห่งความรัก และแสงสว่างให้กับทุกคนเลยค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe กับช่อง Patitta Tarot ด้วยนะคะ ฝาก comment ไว้พูดคุยกันเป็นกำลังใจ หรือว่าวันนี้คุณอยากจะขอบคุณเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะ เห็น Aurora Quartz หรือ Aura Quartz นะคะ มาดูกันว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ในช่วงนี้ในเร็วๆนี้จะมีเรื่องอะไรบ้างเนาะ ดูเป็นกำลังใจนะคะ ยังไงก็ตาม ชีวิตคุณคุณมีสิทธิ์เลือกได้ค่ะ โอเค ใบแรกนะจ๊ะ โอ้ Dawn New Beginnings นะ จะเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณอาจจะย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน ย้ายถิ่นฐานนะคะ หรือว่ามีความรักครั้งใหม่อะไรแบบนี้เป็นได้หมดทุกอย่างนะคะ แล้วแต่แต่ละคนเนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าจะมี energy ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ คุณจะได้เดินเส้นทางใหม่ๆ อันนี้นะ โอ้ มันดีมากเลยนะคะ หลายๆคนที่อาจจะติดกับอะไรมานานนะคะ อันนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ก้าว ต่อไปในเส้นทางใหม่ๆนะ โอ้โห The Sun นะคะ แล้วก็เป็นเส้นทางที่ดีด้วย สดใสด้วยนะคะ ฟินเวอร์นะคะ เหมือนแบบ มองไปทางไหนก็ดอกไม้บานนะคะ วิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรแบบนี้นะ คือ Dawn New Beginning แล้วก็เป็น เป็นรูปแบบว่า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะ อันนี้ก็เป็น The Sun นะคะ ก็มีพระอาทิตย์ยับมาอีกนะคะ อ่า โอเค คือแบบ ความสว่าง ความสดใส ความอบอุ่นในชีวิตนะคะ มาแล้วนะจ๊ะ มาแล้ว เคลียร์บ้าน เคลียร์พลังงานของคุณให้อยู่ใน energy ที่ดีนะคะ รอรับสิ่งดีๆในชีวิตนะ ทีนี้คำว่า dawn เนี่ย ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่มืดที่สุดของวันนะคะ มืดที่สุดของวัน เพราะงั้น ขอให้คุณผ่านช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดของวันไปให้ได้นะคะ เพราะวันใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะจ๊ะ โอ้ ดีมากเลย อ่ะ อันนี้ ห้า หก เจ็ด แปด Eight of Wands นะคะ แปดไม้เท้า แปดไม้เท้าก็คือ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งดีๆอันนี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อ่า อย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้เราดูกันประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนเนาะ ไม่ว่าอะไรก็ตามมันจะเกิดขึ้นนะคะ พอมันแบบ เหมือนเริ่มต้นปุ๊บอะ มันจะไปไวมากนะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ in motion แล้วมันจะไปไวมาก โอเค นี่ก็ต้อง แล้วแต่ ลองดูนะคะว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร โอเค บางคนอาจจะมีการเดินทางนะคะ อาจจะขึ้นเครื่องบินอะไรแบบนี้นะคะ เดินทางทางอากาศเนาะ เออ ก็ขอให้ไปอย่างปลอดภัยนะคะ สำหรับทุกๆท่าน ที่ต้องมีการเดินทางในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้ย้ายย้ายบ้าน ย้ายถิ่นฐานนะคะ เออ อาจจะได้ย้ายไปต่างประเทศอะไรแบบนี้นะจ๊ะ โอเค มันกำลังจะเกิดขึ้นเร็วมาก เพราะงั้นต้องเตรียมตัว เตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะ อ่า King of Wands นะคะ King of Wands จะรู้สึกว่า ได้เป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ได้กลับเข้ามาอยู่ในอำนาจของตัวเองอะ คือแบบว่าดึง power ของตัวเอง กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คุณจะมีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์อะไรมากมายเกิดขึ้นนะคะ อย่างที่มันแหมเปิดมาจนถึงตอนนี้ก็คือ เป็นพลังงานใหม่ๆ เป็นการเริ่มต้นใหม่ เพราะงั้นคุณก็จะไอเดียหลั่งไหล ไอเดียพรั่งพรู มัน คือมันมีแต่คำว่าเป็นไปได้นะคะ อะไรมันก็เป็นไปได้หมด เพราะงั้นคุณก็เลยได้ ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะมากนะคะ ในช่วงเวลาที่จะถึงนี้ ซึ่งคุณอยากจะทำอะไร คุณก็โฟกัสให้ชัดเจนละกันนะคะ โฟกัสให้ชัดเจนนะ คุณทำได้ คุณทำได้ คุณทำได้นะ โอเค ถัดมานะคะ ใบแรก ใบที่ สามสิบแปด Honesty is essential. Speak with love and truth. อันนี้เขาบอกว่าให้พูดด้วยความรักและความจริง พูดความจริงนะคะ ด้วยความรักอะไรประมาณนี้นะ ซื่อสัตย์ต่อตัวคุณเองนะคะ พูดแต่ความจริงเท่านั้น มัน มันสำคัญมากนะคะ ในการที่เรามีความซื่อสัตย์จริงใจให้แก่กันและกัน นะ อันนี้เลขสามสิบแปดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครกำลังจะมาสารภาพรักกับคุณ หรือคุณจะไปสารภาพรักกับใคร ขอใครแต่งงานหรือเปล่านะคะ เออ ดีจังเลยนะคะ มีความสุขเนาะ เออ เพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ Innocence Beloved one, everyone is guiltless in truth, as no one can alter God's handiwork of perfection. Give us your feelings of heaviness so we can lighten your load. Give us any guilt, anger, or blame that may shroud your loving outlook. Enjoy the peace within your heart once more. ขอให้คุณเนี่ยรู้สึกมีความสุขเหมือนเป็นเด็กเนี่ย มันเป็นความที่แบบ energy ใหม่ๆ เหมือนได้เกิดใหม่ เหมือนตื่นขึ้นมาเป็นวันใหม่ แล้วก็วันนี้คือคุณสามารถเสกสร้างอะไรให้มันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ มีแต่ความเป็นไปได้นะ อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่เป็นอดีตนะคะ อดีตเป็นได้ดีที่สุดคือบทเรียน ไม่ต้องแบกไว้นะคะ เขาบอกว่าอย่าแบกความทุกข์ ความหนักหน่วงอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้คุณยกให้กับจักรวาลไปเลย ยกให้กับเทวดานางฟ้าไปนะคะ ให้เขาได้ take care ตรงนั้นไป คุณก็แค่ใช้ชีวิตทุกๆวันให้มีความสุข ใช้ชีวิตทุกวันอยู่ในความรักนะคะ อยู่ใน energy ของความรักเนาะ โอเค เขาอยากให้คุณเนี่ยพบเจอความสงบสุขในหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เออ หลายๆคนอาจจะเจอเรื่องหนักๆมานะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คุณจะได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ สิ่งดีๆ energy ใหม่ๆกำลังรอคุณอยู่ เพราะงั้นหายใจลึกๆนะคะ เคลียร์อะไรที่มันไม่ดีทิ้ง ทั้งๆของที่เป็นสิ่งของด้วย จับต้องได้ด้วยนะคะ รวมถึงพลังงานต่างๆ ที่มันหนักหน่วง ตกตะกอนในตัวคุณนะคะ หรือว่ากำลังขุ่นมัวอยู่แบบนี้นะ แล้วก็ในความคิดด้วยนะคะ เป็นความคิดที่มันไม่โอเคนะ คิดโทษตัวเอง คิดมาก กังวล เครียดแบบนี้นะ มันเป็น energy ลบนะคะ มันเหมือนถ่วงคุณไว้ ทำให้คุณไปไหนไม่ได้สักทีนะคะ เพราะงั้นคุณปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ ปล่อยมันทิ้งไปนะ รับรู้ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับว่ามันมีอยู่จริง แล้วก็ทิ้งไปนะคะ คุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่ energy มาเต็มนะคะ เพราะงั้นมีความสุขเข้าไว้ ยิ้มเข้าไว้นะคะ ทำอะไรก็ตามที่ตัวเองมีความสุขแล้วมันจะดีค่ะ โอเค Patitta เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ Patitta ขอส่งพลังงานแห่งความรักและแสงสว่างให้กับทุกคนเลยค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe กับช่อง Patitta Tarot ด้วยนะคะ ฝาก comment ไว้ พูดคุยกันให้กำลังใจหรือว่า วันนี้คุณอยากจะขอบคุณในเรื่องอะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่สามนะคะ หรือว่าหินโรสควอตซ์นะ เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะคะ มาดูเป็นกำลังใจเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ อย่างไรก็ตามชีวิตคุณคุณมีสิทธิ์เลือกได้จ้า โอเค ใบแรกนะคะ ดี เอ็น เอ ค่ะมา อะไรก็ตามนะ ที่เป็นอารมณ์แบบว่ากรรมเก่านะคะ กำลังจะเหมือน เหมือนถูกชะล้างไปนะคะ แล้วก็จบลงนะ แบบมันเป็นไซเคิลอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะจบลงไปนะ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะได้รับการอัปเกรดนะคะ ในระดับ ดี เอ็น เอ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามนะคะ ฟังเป็นแบบเป็นคอนเซปต์ไปก็ได้นะ อืม จะได้รับอัปเกรดนะคะ ก็คือคุณไม่ต้องห่วงในเรื่องของสุขภาพนะคะ ที่ผ่านมาถ้าคุณมีความ อาการเจ็บป่วยบ่อยอะไรแบบนี้นะคะ ตัวคุณจะแข็งแรงขึ้นนะ จะแข็งแรงขึ้นแล้วก็เซนส์สัมผัสต่างๆของคุณนะคะ จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะ โอ้ ดีมากเลยนะคะ ดีมากเลย อ่ะ โอเค Knight of Pentacles นะ หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะมีได้รับเงินบางส่วนมานะ หรือว่าเงินเก็บที่คุณมีเนี่ย คุณกำลังจะคิดไปลงทุนวางแผนทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เป็นการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณนะคะ ทางที่ดีถ้ายังไงสามารถปรึกษาใครได้เนี่ย ก็ลองปรึกษาดูนะคะ เขาอาจจะมีแนวทางที่ดีให้กับคุณเนาะ โอเค โอ้ อันนี้ สิบถ้วยนะคะ Ten of Cups นะ ความสุขในชีวิตครอบครัวนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะ แต่งงานแล้วมีลูกแล้วอะไรแบบนี้นะคะ จะมีความสุขสดชื่นสดใสดีมากเลยนะ ไม่ว่าช่วงที่ผ่านมามันจะเป็นยังไงนะคะ คุณจะรู้สึกว่ามีความรักใคร่กลมเกลียวกันดีเนาะ สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็จะเป็นรักในแบบว่า อ่า ญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะรู้สึกว่าสามัคคีกันดีในช่วงนี้นะคะ เออ ดีมากเลย เป็นแบบอารมณ์อบอุ่น เบาๆ สบายๆ มีความสุขกับชีวิตในครอบครัวคุณเองนะคะ โอ้ ดีมากเลย อ่า Strength อันนี้ก็คือคุณจะรู้สึกว่าแบบไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวลมากเกินไปนะคะ ไม่มีอะไรที่คุณต้องเป็นห่วง อีกต่อไปแล้วนะคะ เออ มันดีแบบนี้เลยนะคะ คุณจะรู้สึกมีความมั่นใจในตัวเอง ความสามารถศักยภาพของคุณนะคะ คุณจะมองเห็น นะ อันดับแรก บางทีเรามีความสามารถต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ย แต่เรา พอไม่ได้ใช้เราก็ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเงี้ย คุณอาจจะมีโอกาสได้แบบ discover ความสามารถของตัวเองนะคะ ค้นพบว่าตัวเองที่แท้จริงแล้วว่าทำอะไรได้บ้างนะ หรือมีโอกาสได้ลองหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วคุณก็รู้ว่า เอ้ย อันนี้เราก็ทำได้นี่ เออ แล้วคุณก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ โอ้ โอ้ โอเค ต่อมานะคะ หมายเลข สี่สิบหก Spend quality time together. Listen and talk to each other. โอ้ อันนี้ก็คือเป็นไพ่คล้ายๆแบบว่า ten ten of cups นะคะ สิบถ้วยเนาะ มีความสุขในครอบครัว คือได้มีช่วงเวลาที่ดีให้กันและกันเป็น quality time นะคะ ได้ใช้เวลาพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรต่างๆนะคะ บอกความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันและกันนะคะ ใช้เวลาที่ดีร่วมกันนะ ฟังอีกฝ่ายด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ได้พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดออกไปด้วยนะ อ้าว ดี อบอุ่นดีมากเลยนะ เพื่อนๆกองนี้ อ่า ไปสุดท้ายนะคะ Joy Joy is the highest energy of all. It's the magical sense that everything is possible. Joy springs from appreciation, uh, appreciating the gifts within each moment. Joy allows you to attract and create your present and future moments at their highest possible levels. ความสุขความสนุกนะคะ Joy แบบ อารมณ์ดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอจิบน้ำก่อน อ่ะ ให้คุณอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขความสนุกในชีวิตนะคะ มันเป็น energy ที่แบบว่า อันนี้เขาบอกว่าเป็น energy สูงสุดเลย highest level นะ มันรู้สึกดีมากอะ เมื่อคุณทำอะไรแล้วคุณมีความสุขสนุกหัวเราะได้อย่างเต็มที่ ยิ้มแบบปล่อยมุกแล้วก็แบบ ฮาเฮฮานะคะ ดีมาก ขอให้คุณอยู่ในโมเมนต์นี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย <coughs> อ่ะ ขออภัยจ้ะ อืม ขอให้คุณมีความสุขให้มากๆแล้วกันนะคะ โอเค เริ่มที่จะบอกว่าหายใจไม่ค่อยออกอะ <laughs> โอ้โอเค มีความสุข ความสนุกในชีวิตนะคะ โฟกัสไปที่แบบเรื่องของ การ มอบความรัก ความรู้สึกดีให้กับคนในครอบครัวละกันเนาะ โอเค นี่คือสิ่งดีๆสำหรับคุณนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ Patitta ขอส่งพลังงานแห่งความรักและแสงสว่างให้กับทุกคนเลยนะคะ ฝากกด like กด subscribe ให้กับช่อง Patitta Tarot ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝาก comment ไว้ พูดคุยกันให้กำลังใจกัน หรือว่าวันนี้คุณอยากจะขอบคุณเรื่องอะไร ก็พิมพ์ comment ไว้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ